สวัสดีครับวันนี้อยู่ในช่องของผมนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Hide and Seek แล้วถ้าเกิดว่าไม่มาเนี่ย ก็ไปเลย ไปเลย โอ้โอ้ ของขวัญ ของขวัญวันเด็กเหรอ อะ มาไหนเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย ไปนะฆ่าตัวตายก่อน โอเค ขอเข้าใหม่ก่อน ที่ตอนนี้ก็เข้าใหม่ โอเค แปะมาเลย แปะมาเลย
ไปซื้อหรอก เดี๋ยวป๋ามาก่อนค่อยไปซื้อ ไม่ เดี๋ยวป๋าก็มาหรอก
อืม
กลัวจะถึงทำไม
นี่กำลังหาอยู่
กลัวจะถึงเลยจะมา
แม่พาไปไม่ได้ดอก เดี๋ยวน้องจะตื่น
น้องตื่นก็เป็นอะไร ให้พ่อมันดูแลอะ
น้องจะตื่น ไปไม่ได้
โอ้ อ่ะ ตอนนี้จะแอบซ่อนเนียนๆ เฮ้ย มีตุ๊กตาไหมเฟรดดี้อยู่ข้างบนนั่น โอเค ตายไปแล้ว
เป็นคนเอาห้อง
เมื่อไหร่จะได้เล่น แล้วก็ 5 8 5 7 5 6 5 5 5 4 5 3 5 2 5 1 5 4 4 9 48 47 46 45 44 43 42 ไม่หาให้ได้ วันเพชรจะต้องตกเป็นของเรา นายกำลังโตข้างในอ่ะ เขารู้แบบแอะแอะอิสโอเปียแมสซิฟแบบ
กินบ่เป็น คือขอตังค์ไปซื้อขนม
อ่ะนั่นไง
คือกันว่านั่นน่ะ ขนมมีสี่ห่อก็บ่กิน ได้มาจากโรงเรียนแต่ว่า แต่ อบต. แต่ว่าก็บ่กินน่ะ
อันนี้มันใช้โปร
ซื้อไว้
อย่าไปเชื่อมัน อ้าว
มันก็อร่อยจ้า อันนี้ได้มาพี่
ซุ่ม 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 โอเค ใครจะได้เป็น อย่าเลือกตัว
ดีใจ คนมันนั่นก็ดีใจ
อืม
คนเลยเนาะ ว่าจะลูกใครเลย
ไม่ คือซ่อน ซ่อนให้เนียนที่สุด ที่จะทำได้ ซ่อนตรงไหนดี 1 เครดิต มาม่าต้มยำ
บ่นอนวันเลย คนนี้แหละ นี่นอนทุกวัน
อุ๊ย
ซื้อปลาผงเข้ามา ถุงละ5 บาท ไปซื้อปลาผงเข้ามาถุงละ5 บาท
นู่นไง
ก็ซื้อมาวันก่อน
ซื้อมาแกงเลย เขาให้มา บอกแล้วเขาให้มา
ไปไหน
กิน
ใครมันบายบายเนี่ย
มันเปื้อนมาลุ่ม
เปื้อนมาลุ่มนะ วันนั้นเห็นเขาก็เอามา
คุณม่า
ตรงนี้
ซินิม่า
บอกได้
ฮะ
หม้อแกงนึงมันน่ะ
ซิเครดิต
ได้ให้ซื้อเลย โทรมาเข่งใส่หมด แกง
เลย เลย
ตอนที่นะ ไอ้ตอนแต่น้ำกินก็คือว่าเปื้อน ว่าไม่กิน
เคที่ ห้องครัว ห้องครัว โอเค ผ่าน ผ่าน ผ่านชื่อไปแล้ว เกมเริ่มต้น
ซื้อขนม
โอ้ ไปที่ไหนดี
รถมาขายเลยนะ
เฮ้ย มันไม่เห็นแน่นอน เพราะว่าอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ไม่เห็นแน่นอน
ไปดูมะเขือยายหนวด
100%
ที่หล่นที่ใส่
ถึงแม้ว่าจะอยู่ใกล้
หาแต่แนวกินน้อยไปมา มีจักหน่วยไหม
อยู่ตรงไหนซ่อนได้ไหม ตุ้มตุ้ดำตุ้ม ตำตู้ดำตำ โอเค อยู่มาแค่กระเมียวกระเมียว คุณลังคังลังคังลังคัง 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 โอ้ย อย่าย่อย อยู่ไม่แค่กูเลี้ยว อยู่ไม่แค่ กระเมียวกระเมียว คุณลังคังลังคังลังคัง ดูนู่นดิ ดูตรงนู่นดิ ดูตรงนู่น นู่น อ้อ มันจะมันอะไรนักหนา ไปซ่อนตรงไหนดี เอ้ยเจอที่ซ่อนและ เจอที่ซ่อนและ ตรงนั้นยังไม่ได้โอดอีก โอเค เฮ้ย อันนี้คือระบบอยู่ใกล้เหรอ มันเป็นอยู่โคตรไกลเลย นั่นไง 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 ไปแปะแล้ว บ๊ายบายน้องเบา บ๊ายบาย บ๊ายบายน้องเบา เอา เอา
Bye. Bye.
อันนี้ ไอที กระเบกระเบคุณข้างข้างข้างคุณข้างข้าง โอเค บายบายน้องบราว นู่นไง โอ้ เอ้าเราอยู่ตรงนู้น เราอยู่ตรงนู้น ไม่ใช่ว่าจะใกล้ๆนะ ไม่ใช่จะใกล้ๆนะน้องบ่าว พี่ ใช่ ไม่ได้ใช้โปรก็สอนเนียนแล้ว แต่ว่าเสียวตกลงไปอะ ก็เลยยืนแต่ตรงนี้ เวลาที่เหลืออยู่
Bye.
ดูกัน ไม่เห็นเหรอ เราอยู่ตรงนู้นมันไม่เห็นนะ ฮะโอ้หาข่อยไม่ได้หรอกน้องบ่าว เอ้ย อืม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 ฮึอืมฮึ ได้ที่ เฮ้ยเฮ้ย เอ้ย เสร็จโจร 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 โอเค เลย เลย โอ้โห ฮอลแมนกระบิวกระบิวคงลังคงลังคงลังคง เอออยู่ในช่องฟรีซ Yes. Yes, sir, no ball. ศูนย์ เอ้ย
อะไรเป็นอะไร เจ๊ทำไมแล้วอาจารย์คนน่ะ อาจารย์มอง
ขึ้นได้เหรอตรงนั้นอะ
คิดว่าหา ขายเสียไป
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ขึ้นได้
ถึงไหน มาแต่นานแล้วไปปล่อยงัวเลี้ยงอยู่นู่นน่ะ กินน้ำก็ปล่อยเลี้ยง
อัจฉริยะ
ยาดีจังบ่อยากว่า
ขึ้นมา ไป มันขึ้นมา
มาเด็ด
มันขึ้นมา ไปด้วย
ปล่อยกินน้ำปล่อยกินน้ำบ่อแม่
โอ้ โอเค โอ้ตอนนี้ขอลาไปก่อน สวัสดี น้องบ่าว